สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้างานโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซนะครับ ตอนที่ 1 นะครับ เป็นงานถนนนะฝั่งไทยนะครับ หรือที่เรียกว่าเส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับ ระยะทางจากจุดนี้ประมาณ 9.4 กิโลเมตรนะครับ ที่จะไปถึงสะพานนะครับ อันนี้น่าจะอยู่บริเวณบ้านอะไร บ้านแสนสำราญ แล้วก็บ้านหนองนาแซงแถวๆ เนี้ยนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ตามแผนที่นะครับ ผมอยู่บริเวณเนี่ยฮะ จุดเริ่มต้นของโครงการตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยฮะ ตรงเนี้ยนะครับ จุดเริ่มต้นของโครงการนะครับ นี่เป็นแผนผังที่จะดำเนินโครงการนะครับ เส้นสีแดงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เขามีการเคลียร์พื้นที่ เคลียร์ถนน ไม่ใช่ เคลียร์ต้นไม้นะครับ แล้วก็เป็นรูปร่างของถนนนะครับ หน้าตามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ที่เป็นรูปเป็นร่างของเขาอะนะครับ ระยะเวลาการก่อสร้างนะครับ ก็เริ่มต้น 30 มิถุนายน 63 ที่ผ่านมา แล้วก็จะไปสิ้นสุดวันที่ 16 ธันวาคม 65 นะครับ ระยะเวลา 900 วันนะครับ งบประมาณก็ 831 ล้านบาทนะครับ นี่รูปร่างหน้าตาของมันเป็นแบบทางถนนสี่เลนนะครับ ถนนลาดยางสี่เลนนะครับ อันนี้เป็นรูปร่างของถนนนะครับ เป็นความก้าวหน้าของโครงการ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีการกั้นเชือกแดงไว้ด้วย เขาคงไม่ให้เข้าอะนะ ในหน้างานนะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหน้าของเราก็คือทางที่จะเข้าเมืองบึงกาฬนะครับ ระยะทางก็ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย 4 กิโลมั้ง ถึงเมืองบึงกาฬนะครับ จุดนี้นะครับ โอเคครับ มาดูความคืบหน้าของโครงการดีๆ นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ แห่งที่ 5 นะครับ ยังไงก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ